สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับผมนะครับนายหนุ่ม Death matchTV นะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนการสร้างตัวหนังสือนะครับ ว่ามี ให้แบบ มีเป็นสองชั้นนะครับ เป็นเส้นขอบสองชั้นสองสีนะฮะ แล้วก็มาเริ่มกันก่อนนะครับ ก็แรกเราก็ไปที่ไฟล์ครับ ขึ้นมาครับ แล้วแต่เพื่อนจะตั้งเลยนะครับว่าเป็นกระดาษขาวก็ได้อะไร สร้างกระดาษขึ้นมา นี่นะครับ แล้วก็มาเริ่มการพิมพ์นะฮะ นี่ผมจะสร้างเป็นชื่อผมเองครับ นี่ครับ เมื่อสร้างเสร็จนะครับ เรากด Enter ครั้งหนึ่งครับ นี่ฮะ หรือเพื่อนๆจะกด A นี่ครับนี่ครับ เครื่องหมายถูกตรงนี้ก็ได้ครับ เพื่อให้ มันออกจากการพิมพ์นะครับ หลังจากนั้นครับ เพื่อนมาดูที่ตัว layer นี่ครับมาไล่ layer นะครับ เราก็เข้ามาที่ นี่ครับ นี่ครับ layer แล้วเข้าไปที่คำว่า stroke ครับ นี่ เข้า stroke เพื่อนๆก่อนแรกเออเพื่อนๆเลือก สีก่อนเลยครับ เพื่อนๆอยากได้สีอะไรเพื่อนๆลองลองลองดูครับ ผมได้สีเขียวอ่ะ นี่ ได้สีเขียวนะครับ แต่ว่า ตัวหนังสือเพื่อนๆก็เข้าไปที่ นี่ฮะ color สีก่อนครับผมแนะนำว่าเป็นขาวลองพื้นไปก่อน ก็จะได้เห็นชัดขึ้นนะครับ เมื่อตั้งเสร็จแล้วกดโอเคเลยครับ ใช่ไหมครับ ก็จะได้เป็นชั้นแรกออกมาก่อนแล้วฮะ ต่อไปนะครับ เรามาสร้าง layer นี่ครับ เราคลิกลากตัว layer ตรงนี้ครับมาใต้ตัวหนังสือครับ ทำตามนะครับ นี่ครับ เรากด Ctrl E ครับ Ctrl E นะครับ เพื่อให้ layer มันรวมกัน ดูอีกครั้งครับ เพื่อนๆได้แล้วนะครับ เพื่อนได้แล้วนะฮะ กลับที่ตัวเดิมเลยครับ เข้าที่ นี่ฮะ ในตัวหนังสือเป็นสองชั้นแล้วฮะ นี่ครับ จะเปลี่ยนอยากได้สีอะไรหรืออะไรก็เพื่อนๆก็ <coughs> ขออภัยครับ เปลี่ยนสีแล้วนะครับนี่ครับ กดไปเลยครับ เราก็จะได้ ตัวหนังสือของเรามานะครับนี่ คลิปนี้ก็ขอจบ ขอบคุณครับ